สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ตอนนี้ถึงโดมนะคะ วันนี้วาสิมา หายายหวานเราอยู่บกู คุณแม่ของซอนุชนะคะผู้เลี้ยง กับเขาวพี่ป๋อมแป๋มดีๆลงมาลูก เอ้ยอีแม่ อีแม่อยู่กับไผอะ
โอ้ยแม่อยู่คนเดียวตัวลูก
เอาย่าไปเลี้ยง YouTube บ่
แม่น แม่ไปเลี้ยงยูทูบ เอาให้กินบอก
Yes
ขอบคุณค่ะ
ย่าไปเลี้ยง YouTube ยายประมาณเลยบ่
แม่น
ปื๊ดเปลี่ยนเลยเนาะคนบ่อยู่ มีแต่แม่บูดค่ะพี่น้อง
แสงสะอาดปลอดภัยเลย
ผู้เฝ้าเรือนให้ ซ้อ
สอบทุกอย่างเก็บขยะรอบดวงผู้เดียวได้ยังไง
กินข้าวบ่ล่ะแม่
กินแล้วว่าหันกินไป กินแม่เขาเขานอนห้องกันแล้วว่าหัน
โอ๊ยนึกว่ายายอยู่
อยู่น้ำยูทูบพุ่นล่ะ อยู่น้ำแป้นพุ่นล่ะ
วันนี้เข้าโดมหนาวคักบ่แม่
หนาวแห้ง ปากแตกว่าทำมือแม่พุ่น
ว้ายบักหลายแฮ่งสิบ
ถ้าเขียนที่ส้นได้แล้ว
สิบเอ็ดสิบสององศาเนาะ
หนาวบ่บึงกะหนาวบ่อันอิหยังก็
หนาวจนว่า สกลมื้อนั้น
มึงมาขึ้นอยู่ไส
เมื่อคืนอยู่บึงกาฬสิบสามองศา
หนาวบ่ หนาวบ่
หนาวแหล้วแม่สิบสาม จนว่าคากระไต
มันมันมีลมบ่
บ่ลมแต่ว่าเย็นยะเยือกเลย
เออนี่แหละแนวมันเป็นตาสั่ง เอ้ย
เย็นแบบ
อยู่นี่เป็นลมแตกเลยนี่แหละ คือคืออยู่นี่บ่ได้ก็แตกเลยนี่พี่มองนี่แตกแล้วนี่ปากกระแตก เรียกบ่รู้นี่
จักองศาบุแต่ว่าอยู่บึงกาฬหนาวคัก
อาจจะมาที่เฒ่าแล้วลูก
ไสไป โอ๊ยบ่มีผู้ใดมากิน
เดี๋ยวไปกินแปมแซ่บผู้หยังตัว ผักธรรมชาติ
ผักยายหวานค่ะพี่น้อง
แต่บ่
เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกลูกเข้าโดม
โอ้ยขอบคุณค่ะที่เป็นคนมาฝาก ลูกซื้อข้าวโพดมาฝากลูกของเรา เอามาคนถุงบักนี่
ปื๊ดผัก
มากินม่อนกิน ลีนลี่ลงไหมล่ะเขาพวกนี้ พักกัน
เรามีหยังเฮ็ดกินอยู่บ่ มาลักผักยายนี่
ก็ต้องรักกินรถ
ผักหอมผักชี เลาจนสิเฒ่าถิ้มล่ะ พี่น้องคะเดี๋ยวหนูพาเบิ่งโดมค่ะ บ่มีผู้อยู่โดมจักโดมเป็นจั่งใดไปถาม ข่าวพ่ออำนวยกันนะแมวเลาเสีย เห็นไปน้ออยู่บ่น้อ เข้าโดมล่าสุดด่วนเลยค่ะ ว่าจะมาหายายหวานกับยายบูดแต่ไม่เห็นยายหวาน ยายหวานไปเลี้ยงยูทูบ ยายบูดอยู่บ้านคนเดียว แม่นุชกับยายอยู่นู่น อยู่ขอนแก่นนู่นเลย ป๊าดเฮ็ดใหม่ตัวนี้ ปี๊พี่น้องคะเฮ็ดใหม่ อัปเดตใหม่นะคะ ตอนนั้นมันนั่น ลมพัด ลมพัดเงือกออกเบิด ที่เป็นดาดสั่นดาดฟ้าสั่นลอย อากาศบ้านเรามันเป็นตาย้าน เลิศเลิศเลิศแต่กี้บ่มีหลังคามันรั่วค่ะพี่น้องมันเป็น ยิปซัมหรือเป็นอิหยังนี่ล่ะ มันรั่วในห้องซ้อม พ่ออำนวยอยู่ในห้องนะคะ เลาน่าสิพักผ่อน เพราะว่าเลาบ่ได้เปิดม่าน บรรยากาศ รถลำเพลินโชว์เริ่มทยอยมาถึงแล้วนะคะ อาจารย์นอนไปค่ะ นอนไปค่ะ โอ้ย สุดยอด เมียเฮียนบ่ค่ะบัดนี้ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ถึงโดมแล้วนะคะ รถบัสมาฮอดจักคันแล้วจ้ะ
นอดจังมั้ง
ลาเราก็ฮอดนี่แหละจ้ะ จอดกินข้าว
สภาพเปลี่ยนเลยเบิดเลยมันขึ้นเนาะ
เป็นหยัง
เสียงคนน่ะมันหนาวดึกๆมากเลยโอ้ย
โอ๊ย จักผู้ใดมืบเป็นมืบล่ะไป หนาวโพดหนาวโพ สิบสองสิบสามองศา โอ้ สั่นดัวๆอยู่บัด ทางข้างก็ไต
อัน บ่ขึ้นไปขึ้นไปเทิงๆบ่มันหนาวอะไรมันก็บ่อยากนั่นเลยเนาะคนเนาะ
แม่นจ้ะ ดีเดะมันบ่ลมคัก คันลมคักนี่อยู่บ่ได้แล้วหนูว่า มันแต่ว่ามันเย็นเย็นฮอดพู้น
มัน โอ้ยเว้าเชื่อมันเจ็บ นี่คัน วันที่สองนี่มือบ้านดุงนี้สิจังเนี่ย
โอ้ย อย่าหนาวเถาะหนูย้าน แต่นี่หมอลำก็เป็นหวัดกันสนั่น โอ๊ย ไปนอนแหน่เด้อ อาบแหน่เด้อน้ำพี่ อาบน้ำแหน่ สิมาพูด เอ้ย บรรยากาศค่ะ เป็นที่พักนอนล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่จักผู้ใดสิมาใส่นำข้อยได้น้ออ้าย สะออนค่ะพี่น้อง อาณาจักรสาวน้อย คิดฮอดหมู่เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวสิไปสอดวงหนึ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อหนูสิไปสอดวงหนึ่ง แต่หนูจะไปสอดไสล่ะ อ่ะไปเจอกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ว่าสอดแน่นอน อีพ่อกานต์ชัยนี่เลาอยู่บ้านอีหล่าเลยบ่จ้าหรือว่า เลาไปงานอยู่ อืม ตอนนั้นบักม่วงมันเป็นแล้วเดะชุดหนึ่ง บักม่วงต้นนี้เป็นเบิดปี ตอนนี้กำลังเป็นดอกอีกแล้ว ปีว่างหั้นมาลักบักม่วงพ่อโจ้ เลาใส่กุญแจไว้บ่ คอนเทนต์เลาบ่แพงดอกพี่น้องค่ะเลาให้กิน เฮ็ดบ้านงามงามแล้วบ่มีผู้อยู่พี่น้อง เพราะว่า อีพ่อก็ไปเฮ็ดงาน อีแม่ก็ไปอยู่อีกหลังหนึ่ง บอสกับซ้อของเรานะคะ บัดนี้สิขึ้นบ้านใหม่น้องเดะบัด พี่ป๋อมแป๋มได้ไปอยู่นะคะ วันที่หนึ่ง แต่วันที่สามสิบเอ็ดไม่ได้ไป เพราะว่าพี่ป๋อมแป๋มมีงานอยู่สำโรงทาบ แต่ก็บ่แน่อาจจะแวะไปช่วง เอ่อ ช่วงเช้า แม่นแม่นแม่นอาจจะแวะไปช่วงเช้าของสามสิบเอ็ด แต่วันที่หนึ่งคือแบบ ได้ไปแน่นอนนะคะ แต่ว่าคันไปวันที่ วันที่สามสิบเอ็ดแล้ววันที่หนึ่งบ่มีงานก็ไปคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ
อันไหนครับ
ไปไสคุณพี่
สวัสดีครับไปซื้อยาปวดเฉียวปวดเฉียว้
โอ
บ่ได้แปรงฟันเดือนหนึ่งปวดเฉียว
โอ๊ย มาเป็นตาขี้เดียดแท้
โอ้ยดีดิบ่ได้ใส่ไม้น้ำนี่
โอ๊
ยากเลย
ย
นี่ดีเลยน้ำก็บ่อาบมาเดือนหนึ่งแต่แต่หนาวมากว่าอาบน้ำที่ผมเปรียมเสียสุดก็มีตัวเดียวนี่ล่ะ
โอ๊ย มางึดแท้
นี่ดีแต่ว่าอ้ายเป็นคนสะอาดไง
โอ้
คันคนสกปรกเขาสิอาบน้ำซุมื้อ
อันนี้คิดเอาดอกหวา
อีหลีตัวอาบน้ำซุมื้อบ่
อาบซุมื้อ
ฮ่าสกปรก
จั่งซั้นบ่พี่
แม่น
เออ บ่ได้แท้
แต่ว่าขาก็บ่แตกเด้คนมาอาบน้ำขาบ่แตกแขนบ่แตก
เออเฮาเลยเป้อ
ไป
เป้อเราก็คิดพ้อเราติ
ไปในบ้านเอาก็ขึ้นพ่อ
<laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง